รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะไปใจพญาค่ะ เป็นสมัยใหม่ค่ะ สมัยนี้ผู้ใดมีเงินจ้างลงเฮือนบ่ได้ยาง เอาสตางค์ทิ้งให้ไปด้วยดังใจ คิดยักไปทางใต้ทางเหนือบ่ลำบากบ่ลำบากฮ้อนสะอ่อนแท้แต่เครื่องกิน คิดยักกินของส้มของขาวมะพร้าวแก่มีเต็มตาลาดกวงผวงสินปิ่นหมู ตอนนี้ไปกา เป็นลำไม่ยากินปิงค่ะ
โอ้ล่ำบ่ยายโอ้สองตอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่าดอกยายาผมจะให้ยายทำใจย่าไม่ผมอย่าเฮ็ดจังสี่มันบ่ดังเนี่ยจับคือผู้เว้าอยู่เนี่ยโคตรโลดไปโลดเอาไปใส่ปากโลดเสียงย่ายแหงเสียงน้อยเสียงบ่ดังแหงเอาไปไว้ไกลผู้ฟังเขาเจ้าเงียงหูได้ย่ายเอายกขึ้นเนี่ยคือผมเนี่ยปวดอ้าวเชิญครับ
ค่ะ ลูกไผ่แดงยาเป็นของธรรมดา ยาเป็นคนเสียตาบ่หงเฮืองใส่แจ้ง ตกมาในวันนั้น ยาอยากกินปลาตัวใหญ่ จึงได้บอกลูกไผ่ไปซ่อนเที่ยวสา ได้ปลามาเสื่องเสียเทิงหิงแกงปิงไว้ก็ย่อถวยเท่ายายานันตาบ่แจ้งไผว่าบ่ก็เสือฟัง จึงมากินผลาตึงดูตั้งในใจ โอ้ยทรมานคืดหากจึงเอาคืนไปไว้ บอกลูกไผ่ลงไผ่ตำหูกลูกสาวลาก็สือว่าอีแฮมมันเป็นคนแหนมแม่มันวันมือ อยู่บ่ซาเท่ายาก็เลยตาย ไผมาใบคันหามยกย่อบ่มีขึ้น จึงได้เอิ้นลูกไผ่ หามไป เบาบา คันไปหอดปาซาโยนทิ้งใส่ไฟ บาลูกไผ่ติดอยู่ไม่คันหามดึงขาก็ดึงแล้วดึงแอวก็บ่อยู่หูกบ่ทันเลยกูก็ตายพร้อมแม่ยามัน ต่อจากนั้น จึงไปเป็นนกเขาหกอยู่ในป่าพงไพร ป่าโลห้องคำเสียงมากู้หก หกบ่ทันเลยกูตายพร้อมแม่ ยามัน
รางวัลนั่นกาพระครู่เพิ่นสิหาให้ที่หลังดอก
อ่าสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะแล้วก็
ค่ะมื้อนี้แม่บุญสิมาในพญาหรือว่าเป็นหมอลำธรรมะหรือว่าเพลงธรรมะค่ะแม่มื้อนี้
จ้า เป็นพญาหมอลำธรรมะกะมีค่ะ
ค่ะอาเชิญเนาะค่ะแม่เนาะค่ะ
จ้า เจ้าค่ะกานมัสการเด้อพระคุณเจ้าทุกทุกรูปอยู่ในที่นี้เจ้าค่ะแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังรับฟังใน อยู่ในลานถ้ำละเนาะเจ้าค่ะเนาะก็อยู่ทั้งบ้าน เจ้าค่ะสวัสดีเด้อค่ะข้าน้อยกับแม่บุญบ้านกุนงงเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นผู้ยังสี่ติแม่บุญบ้านกุดนงขอแทรกขอแทรก
เจ้าค่ะผู้จังซี่ล่ะผู้จิไล่ๆนี่ล่ะจ้า
ครับ เออขี้ไล่ไล่ว่าติ
จ้า
<laughs> ขี้ไล่ไล่คือเสียงดีแท้
<laughs>
<laughs> เอาครับขอโทษอันนี้ซอกอันนี้เว้ากันนัวหัวกันม่วนซื่อดอกเอาเห็นเห็นเห็นไม่สีสั้นๆน่ะนะผมก็เลยเบรกว่าอยากให้เล่าสั้นเอาพร้อมแล้วเนาะ
จ้า ก็ จ้า กะสิมาเว้าผญาสุภาษิตคนอีสานเนาะค่ะคำว่อนจากพ่อแม่เนาะค่ะ พี่น้องเอ๋ยลูกบ่โสดาด้วยสองเขียเลยนางเจ้า หันหน้าเข้าฝาแอมเสร็จน้ำตา ภาวนาให้พญากรรมมาดึงจองไปถอน เท่าแก่แล้วเขาบ่เลี้ยงก็อยากตาย เขาบ่โสดาด้วยดอมคุณพ่อแม่ หัวหอกแล้วเขายังใส่ให้เหตุงาน คือจังเห็ดหลับจางพ่อให้อยู่ซ้ำตาย หวังสิอาศัยแห้งเพิงผ้าย่ำเท่า <coughs> ย่ามเมื่อสังขารสวยแห้งงานกะลดลา ผัดแห้งทุกซ้ำเศร้าเท่าอยากตายทิมก่อนง่ายเด้ เลี้ยงใหญ่แล้วหวังกินแห้งน้ำลูก ผัดมาดูถูกเท่าน้ำตาย่อยยาวไหล หัวอกพ่อแม่นั่นพ่อป่านไฟ สุมไห ย่ามเมื่อลูกดูมินหายสองเท่าก็อยากตาย เสียแห้งเลี้ยงปูป่าสิ้นตอนลูกเอ๋ย ความใดดีพ่อแม่เว้าอินอ้อยอ้อยเจ้าเขาบอนนอน ผัดเจ้ามาจ่าตานสังมาขมเขียดดาพ่อแม่เด บัดเทียเว้าเกี่ยวสู้หวานจ่อยกะบอป่าน มันหักเหลียแห้งเท่าถนอมนุ่มป่อนมาม ตั้งแต่ยามนุ่มหน่อยเพี้ยนเลี้ยงให้ใหญ่สูง ทั้งพ่อแม่กะมาดมุ่งหวังเพิงสะยามสลา แพ่งปันกับหน่วยตาตั้งแต่ยามยังน้อย จังได้ก่อยใจเลี้ยงถนอมนุ่มป้อนมาม ตั้ง พอแต่เลี้ยงใหญ่แล้วคุณเฒ่าก็เล่าลืมลูกเอ้ย แบ่งเวลาสักนิดให้คิดถึงพ่อแม่นะลูกเอ้อ จากก็เป็นคติธรรมเนาะให้ลูกๆหลานๆเนาะ อันคุณพ่อแม่นี่นะเกิงท่อละนี่เนาะผู้ใดย่อแย่งนบสิหงเฮื่องไปนา ผู้ใดว่าจาต้านสองเขือน้ำตาลัง บาปทอฟ้าเว้นกรรมนั่นทอแผ่นดินพุ่นแล้วลูกเอ้ย จ้าต่อไปกัน สิแวน ล่ำจักน้อยเนาะค่ะเป็นคำตักบาตรเทโว จ้าแต่บ่มวนก็อดสาฟังเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่เอ้ย พระพุทธองค์ เกิดพระองค์เกิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพุทธมารดา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาของพระอินทาอยู่ชั้นดาวดึงส์ พอไปถึงแท่นศิลาอาสน์ ใกล้ปราสาทของพระอินทา มวลหมุนเทพบุตรธิดาหลั่งไหลกันมาเป็นหลายแสนโกฏ ให้พระโปรดแสดงธรรมเทศนา ส่วนพระมารดายังอยู่ดุสิต พระองค์คิดจะรอพระมารดาท่านไปจำพรรษา คอยพระมารดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ ตามเวลาผ่านมาครบไตรมาส สามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์ท่านอยู่ด้วยความสุขีเก้าสิบวันพอดีเป็นวันปวารณา ออกพรรษาแล้วนะเจ้าข้า ถึงการเวลาเรามาทำบุญกัน พระองค์ลงมาจากเมืองสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว โอ้โอพุทธคุณอันประเสริฐ แสนล้ำเลิศอยู่ในโลกา พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาคอยพระมารดาด้วยการแสดงธรรม ชักนำมารดาให้รู้แจ้งด้วยการแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ได้เพียงนี้ก็สำเร็จความประสงค์ พระกายวงศ์ส่งมาโปรดโลกา มองเห็นพระจันทร์นวลแสงสว่าง สวยไม่จางเหมือนปรางพระองค์ยัง อาสาลหะ นิลาสมหวัง พระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังนะเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสนลำเลิศที่พวกเราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์นี้แหละเป็นหลักฐาน ให้เรารู้เหตุการณ์ที่ได้พบองค์พระไตร กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง จงคำนึงชาติก่อนเคยทำมา เป็นคนรวยก็ยิ่งรวยนักหนา เป็นเพราะบุญนำมาให้เราสุขใจเอ่ย
อ่ะสวดๆค่ะพ่อแม่ญาติธรรมค่ะค่ะกาจาก
จ้า